รถมา
เฮ้ยมีเครื่องบินมา
ผมไม่ให้ตก
ว่า
เออ
ล่วงนะ หลบละหลบละ
อ่า ได้ สุดยอดเลย
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ก็เป็นเกือบเหมือนกันเอ้า
โอ้ย อาร์คิว
รีโหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น D ทู E ทำได้ดี ดีทูอี
ถอด
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ย
เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
ทำงานมาให้เสียภาษี ไอ้ลงไหนโกดังสามก่อนเบ้าไอ้เหี้ยคนลงเต็มเลยกูลง
ฝั่งหัวทางสามเนี่ย
นะ โอเคโอเค เดี๋ยวละโกดังสามก็ได้
กูโซโล่เอง
เฮ้ยมันมีคนลงไอ้เหี้ยเนี่ยอีกแล้ว ไม่คิดจะเล่นกับเพื่อนเลยเหรอวะกูถามจริง
กูก็เล่นกับเพื่อนไง มันก็ต้องแยกกันหาของ
กูมองมึงผิดไปว่ะโทษที
เออ ใช่ตรงป้อมมีคนนึงในป้อมเลยในป้อมเลยคนนึง
Watch out!
ป้อมนอกปะ
แล้วที่ฟอร์กลางให้ผมหน่อยดิอยู่ดาดฟ้า
มามาดิมา
ล็อกให้ มา ไหนวะ
เติมน้ำก่อนนะ
อ้าวตัวเขาหัวไปละ
ดาดฟ้าไม่อยู่แล้วนะ
เฮ้ยน้อง
Watch out!
ข้างกำแพงน้องคุณเนาะ
โอ้โหเฮียอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคามันโดดลงไปละ
ได้ใช่ไหม
จุบได้จุบได้
โอ้เชี่ย
มันชิดปะ
วิ่ง
เดิน มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอะมาแล้วไม่เห็นเลย
อยู่ชั้นล่างกู
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เดี๋ยวผมแตะก่อน
หลบแล้วหลบแล้ว
ก็ไม่จะวิ่งข้ามไปช่วยเพื่อน
สองตัวสองตัวสองขึ้นมาก่อนก็ได้ เฮ้ยมันเหมือนมันโดดกลับว่ะ
กลับไปที่ฟอกลาง
ใช่ใช่ตึกขวา
เอาแม่งก่อนเลยตัวเดียว
ขึ้นไปละ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไป
ไป
น็อกหนึ่ง ปั๊มไปหนึ่ง
ได้วะ
เรียบไปไวจัด
สวย
โอเค
อยู่บ้านนี้คนหนึ่ง
Watch out!
เห็นละ
บ้านระเบียง
เกม
บ้านระเบียงมีเหรอ
ใช่ใช่มีคนวิ่งเข้า
เอาละ
เอาดิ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 
ชิบหายละไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิมันขับรถมันขับรถอยู่เห็นป่ะ
อ๋อเออเปิดได้ยิงฟรี
มันจะเข้าไปเก็บของที่จอด้วยป่ะ
ไปไหนแล้ววะอ๋อเห็นแล้ว
จะระเบิดแล้ว
ยางแตกล้อล้อหลังแตกแล้วล้อหลังแตก
ไป
จอด
ไปไปไป
จอดไหน ไอ้โก้เอาดิ
ริมน้
กูดูกูดูอยู่ไม่เห็นมันอยู่ไหนดิ
ำริมน้ำตรงต้นไม้
Watch out!
หลังหินน่ะ
ไม่เห็น โอ้เคีย
มีคนนึงไปไหนวะ เห็นแค่คนเดียว
ไป มีมีมีรถขับเข้ามาในวง ทางทางกูมาเลยดิเข้าบ้านระเบียง อยู่หลังบ้านระเบียง
มันไม่มีของเลยเว้ย
มาดิ ลุมมัน
นี่ครับตะบาสวัสดีครับคุณซีซ่าสวัสดีครับ
อยู่หลังบ้านระเบียง
รอแป๊บ
ไอ้เหี้ยใครปาเนตเนี่ยอื้อเลยครับอยู่หลังบ้านระเบียง
วิ่งอ้อมขวามา
แป๊บนึงแป๊บนึงกูปาเนตก่อน
อืม วิ่งอ้อมไกลอยู่
Watch out!
อ่ะ
เคีย เลยอะ
เรียบร้อยหย่อง
เออเราไม่รู้ไง เราไม่ได้ยินเสียงไง
หย่องไปแล้ว
มีเกิดมีเกิด มามามา
เฮ้ยมีคนที่นี่มีคน
มันบอกขอลั่น
เออ
โอ้โหเย็ดแม่รอดิเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคน
เฮ้ยเนี่ยตัวที่ตะบาสยิงอ่ะ
มันมาแล้วมันมาทิ่มแล้วมันวิ่งมาแล้ว
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ไหว
ขอโทษขอโทษไอ้เหี้ย เฮ้ยระวังรถระเบิดระวังรถระเบิด
ดิ
ดีตามมา
ได้
เฮียรถใช้ไม่ได้แล้วอ่ะตะบาส
เอ้ยใช้ได้พี่พี่
รถอะใช้ได้แต่ปักกี้อะไม่ได้ กูไปเก็บของก่อน
เฉียวชิบหาย
พี่
เมื่อกี้
เดี๋ยวมีคนยิง
สะกิดนัดเดียวคือไป มึงจะมาเก็บของไงดิ
มันจะมาฆ่ากูเนี่ยมันมาซ้ำกูแต่กูไปเก็บ
ไม่มันคือตัวตัวในนี่เว้ยตัวที่ตะบาสยิงที่เมือง
อ๋อ ไอ้เหี้ยกดเลี้ยวแล้วรถดีไปสัตว์
เอาเลยคิวเดี๋ยวค่อยไป
นี่นี่นี่ของตรงนี้เต็มเลยของไอ้ดีมัน
ของกู
ศพดี
ผมว่าเป็นอินฟูครับ
อย่า
มึงเข้าไปในวงหาไว้ดิ
เฮ้ยกูจะเก็บของกูไอ้เหี้ยมินิมินิโฟกู จะถึงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วของพี่หมดแล้วไม่เหลือแล้วพี่ไม่ต้อง
ไม่เหลือ
เอ้ยที่สองยังไม่ได้เก็บเลยนะเว้ยเอาจริง
I got supplies.
เก็บไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
บาสอะ
กูมาอย่างไกล
ลงเลย
เหลือเหลือ
มึงลงเลยมึงลงเลย มึงต้องบินถึงหรอก
แต่ยูซีกูว่ายิงได้ มา เหี้ยเลี้ยวรถแล้วแม่งรถสะบัดไอสัตว์
มันก็จะหมด
ไม่มีน้ำมัน
ขวาเรา
ไอ้ยายายังไม่มี
ฝั่งตรงข้ามมีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามมีคนนั่นน่ะ
น้ำมันหมดนะ
น่ะ
เออรู้แล้วไม่ได้บูท มาตึกล็อกซอกก่อนไปตึกลอทฮอกก่อน หมดพอดี
อืม
วิ่งครับ จำ จุดลูก สไน แต่ไม่มีสโค
รอวงก่อนปะ
ปะ ขับล่า
เฮ้ยมีเครื่องบินมานั่นไง
เครื่องบินใครอ่ะ
รู้
ขับแม่งให้ตกดิ เออ
ร่วงนะครับ
โอ้
ตกมาตาย
โห
แบะ
ร้อย ของของกู
ไม่ได้คิวเลย
อยู่ๆก็มาได้ของ
อุ้ยรถ
มาแล้ว
มีคนลุกมาแล้วอ่ะ
ไหนวะ
ไม่มีใครได้คิวเลยปะ
ได้ได้สองคิว
อ๋อสองได้เหรอ
คิวเดียววะ
เฮ้ยเหี้ยใครปาไฟมา
เฮ้ยมีมีรถมานี่
โอ้โหมันยังถือมินิอยู่เลยสัตว์ โอ้ถือแบริว
ไอ้นี่ถือ เอ็ม สอง สี่
เฮ้ยมันขับข้ามไปแล้วไอ้ดีขับข้ามไปฝั่ง
โน่นมันชนหินมันชนหิน น็อกตัวนึง
สวยจัดชนหินเฉย
มาเดิน
เฮ้ยมันไม่รับเพื่อน
ทิ้งเลยเหรอ มาดิ
เออจอดจอดจอดนี่นี่นี่หินบน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เห็นละ
ไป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 
ตรงนี้ตรงนี้
คนคนคนใส่ผมมาชงเลย
อืมไม่ต้องครบหรอกสบาร์ชนเลย
สบาร์มีรถอยู่ อยู่ไหนนะต้องหินใช่ปะ
คนคนคนใส่ผมแล้วชงเลย
ก่อนหนึ่งละ
หลังก็มี
เฮ้ย
บาสมันอยู่หลังหินไม่ยิงมันนะ
เอาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ
ข้างหลังเนาะ
เออ
มีตัวมีตัวมีตัว
มีตัวตรงหินนั่นแหละ
เฮ้ยมีล็อกซอกยิง ล็อกซอกล็อกซอก
ตาย
กลับไปล็อกซอกก่อน
รอรอท็อกคนละตี มันจะลาศพ
เดี๋ยวจะเชื่อมเลยดีเฮียไม่จอด
เฮ้ยเฮียกระตุกไอ้สัตว์ กูกระตุก แล้วมันโดด
ไม่โดดไม่โดดอยู่บนดาดฟ้า
เจ็บตัวหนึ่ง
โดดแล้วหนึ่ง
โดดโดดตัวหนึ่ง
เน็ต
สองตัว
เน็ต
สองตัว
โอ้เยอะเยอะเยอะสวย โอเค
ขออนุญาตเก็บของก่อน
โอเค
ไม่มีแทน
โอ้กูยังแหลกเลยอะตอนที่กูมาชนอ่ะ
มือถือไม่ดีเปล่า
เออน่าจ่ายที่แหลกจัด
น้ำมนต์พระบิดา
ของดีของดี
สามวิเต็ม
เออโคตรโกงใครจะชาร์จที่พกน้ำมนต์ไว้แป๊บเดียว ขอความไวหน่อยครับเดี๋ยวเอาให้ครับ
สวัสดีครับคุณตูนสวัสดีครับ
มันไม่มี
ไม่ได้ยิงคนเลยวะทุกคน
วงเล็กจัด วงเราด้วย
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยมีคน
ไหนฮะ
ไม่ใช่เสียงเพื่อน เฮ้ยมันไปยิงกันที่ไหนวะขึ้นรถมาดิ
ไปฝั่งนู้นเปล่า นี่ยังหกคิวอยู่เลย วงเล็กแล้วด้วย
หกคิวกูสอง
เล่นตรงกลางวงก่อนเปล่าดิ
ขับล่าเลย มันจะจบอยู่แล้ว
แต่
บ้านมีรถปะ
มีมี
บ้านมีบ้านมีรถมันก็มี
นี่ไง
หมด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 
โอ้ยหยอง
โดนไปดิ
โอ้ได้ไม่คิวเดียว
โดนไปดิสี่คิวไอ้เหี้ย จุกจุก
ดีครับตาบ้าสวัสดีครับ
มีคนหกนะ
เออไปไปไป
โอ้ก่อสามออกสามรถระเบิดไอ้สัส
อ่านจัด
มีก่อนแต่ไม่ได้เล่นกันง่าย
รถมันกากแล้วดิ
ไม่รู้ว่า แล้วเราก็กาก
เฮ้ยวิ่งวิ่งตรงถนนอยู่ตัวนึง ตรงไปเจอเลย
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยควันซ้ายโรงเรียน
บักกี้หน้าผมขับไปแล้ว
เฮ้ยดีบักกี้
เล็งล้อมันก่อน
ตามไป
จอด กูจอดอะไรอีกเลย
เชี่ย เออ
เหี้ย
แต่ของพี่อ่ะ
คนขับรถคือบอกว่าพายัดถึงเดียว
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงข้ามมีคนตรงข้ามมีคน
ขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ขับโดนทิ้งเยอะหน้า
หมดหมด
เอาหมดหมด
เหลือสี่คน
ไปไปไปแล้ว
ไปด้วย
นี่วิ่งเข้าวง
เหลือสองคนเหลือสองคน
รถกูไปหมดแล้ว
เหี้ยคนขับไม่ได้ยิงเลยสัตว์
เออ
กูยิงกูยิงเอง
นี่แบริว
เฮ้ยดีไปอาตาบานมานี่มาขับมอไซค์เดี๋ยวพี่ยิงบนมอไซค์ บาสอยู่ไหนวะ
แล้วพี่ไม่มานั่งบักกี้ล่ะเออ
ยิงมอไซค์เฟี้ยวกว่าแต่บาส
ทำไมมันวาร์ป
หรือ ยู พี ยิง
เล่นทีมไหนครับไม่ได้เข้าเข้ามาดูเลยเล่นทีมไหนอ๋อผมเหรอผมไม่ได้แข่งแล้วครับ พักแข่ง
ของคนไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโก้
ดีดี
มันจบเมืองด้วยดิ
บนยอดเลย
แปะสัตว์
อีกตัว
เหลืออีกหนึ่ง งั้น
โอ้โห
ยังเฟี้ยวรถไปไหนเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเคยมายิงบนรถให้
เฮ้ยบนเขาสองเห็นเปล่าซ้ายเออนั่นแหละ
ตายตายนะ
กลัวมอไซค์ไปเคยมาแม่งเลย
ตาย
เสียเวลาดูแรงเอ้ยดูพวกแบบ
ไม่ชวนเฮียอะไรบอกกูชวนมึงกี่รอบกูไม่เล่น
เราทำอะไรได้เนี่ยฉายา
เออช่วงนี้กูเล่นบ่อยด้วย